กลับมาบ้านสวนทีไรต้องมาเยี่ยมสวนป่าทุกทีค่ะ ต้นไม้ที่ยายสาวพิงอยู่นี่คือต้นยางนา วันนี้จะพาทัวร์ต้นยางนาอีกค่ะ ต้นยางนาห้าปีสองเดือนค่ะ ป่านี้ ยายสาวปลูกไว้ได้ห้าปีสองเดือนแล้วค่ะ เราดูต้นยางนาไปด้วยกัน ชมต้นยางนาค่ะ เพราะตรงกลางของพื้นที่ยายสาวจะปลูกยางนา ไว้ประมาณอยู่นี่ประมาณห้าสิบกว่าต้นค่ะ แต่ก็สลับสับกับต้นไม้อื่นๆอยู่ทั่วไปค่ะ แต่ต้นนี้คือยางนาล้วนๆค่ะ ยางนาล้วนๆก่อน เหตุที่ปลูกยางนาล้วนๆเพราะต้องการทำเป็นคลังเห็ดค่ะ ต้องการทำเป็นสวนเห็ดไว้ตรงกลางของพื้นที่ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ แต่ป่าเราเป็นป่าเปิดอยู่ค่ะ ยังไม่ปิด ก็มีไก่มีหมามาคุ้ยเขี่ยค่ะ มันอาจจะ มีอยู่บ้างแต่ ไก่เขี่ย อันนี้เราไม่เห็นนะ